น้ำมันบ่พอน้ำก็บ่ไหล ตัวนี้บ่ อันเพิ่นเพิ่นสีสมอาหารเลย
อันนี้แล้วแต่ลูกค้าสั่ง อืม
เริ่ม ที่ว่าพัฒนาบรรจุภัณฑ์
อืม
ผลิตภัณฑ์
อืม
แล้วก็ เป็นอันพวกเอาอหย่างล่ะ
อืม
นักศึกษา
นักศึกษามาอืม
ค่ะคณะมนุษยศาสตร์
อืม
ค่ะเพิ่นมา เพิ่นมาออกแพ็คเพิ่นมาออกแพ็กเกจออกแบบออกแบบผลิตภัณฑ์บรรจุภัณฑ์จั่งซี้
อืม อืม
ค่ะ ค่ะความเป็นมาของกลุ่มเนาะ แต่พศสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่สิบสี่ ค่ะเพิ่นเป็นกลุ่มทอเสื่อกก
อืม
ค่ะ กลุ่มทอเสื่อกกของเพิ่นมันเพิ่นกะ แบบมันเป็น จั่งใดล่ะมันบ่มีมันบ่มีเครื่องมือที่ว่า คือสมมุติว่าเขาเฮ็ด อั่นเป็นเสื่อพับเสื่อหยังจั่งซี้เนาะ
อืม
เราก็ต้องตำไปขายเราก็ต้องเอาเป็นผืน
อืม
ค่ะเป็นผืนมันก็ คือมันเก็บบ่สะดวกเนาะ
อืม
ก็เป็นมันก็เอาไปขายยากมันก็สู้ของเพิ่นบ่ได้ที่เพิ่น เพิ่นเฮ็ดบรรจุภัณฑ์ดีกว่าเพิ่น เอ้อ เพิ่นพับมีสายมีหยัง
อืม
แล้วกลุ่มนี้บ่มีบ่มี
อืม
บ่มีจักรบ่มีหยังหยิบว่าซั้นเถาะค่ะ
อืม อืม
เพิ่นก็เลย เพิ่นเลยเปลี่ยนแบบเพิ่นสิเฮ็ดแบบเป็นพวกไอ้ อาหาร
อืมอืม
เพิ่นเห็นเขาม้วนลายม้วนหยัง เอ๊ะ เขาเฮ็ดจั่งใดน้อเพิ่นว่าก็สมัยนั้นก็ไปเช่า
เออ เออ
อั่น บ้านเขาเจ้าหลังน้อยน้อยเฮ็ดเป็นศูนย์เนาะ
เออ
ค่ะ ใช้ฟืน
โอ้ใส่ฟืน
ค่ะใช้มือนวด
อื
ค่ะ ใช้ครกตำ
ม โอ้
บ่มี <laughs> บ่มีเครื่องทุ่นแรงแบบนี้นะคะ นึ่งก็ใช้ถ่านทอดก็
อืม
เอ้ย ใช้ถ่านใช้ฟืนนี่แหละ
อืม
บัดคนเอาไปขายก็ หาเป็นพวงใส่ท้ายมอเตอร์ไซค์ไป
อืม อืม
อยู่ต่อมาต่อมาเพิ่นมีศูนย์อยู่มออีแดงเพิ่นก็ เออ มีแหล่งท่องเที่ยว
อืม
เออ เพิ่นก็ให้เอาขึ้นไปขาย
โอ
ก็ขายดีขายได้แต่ว่า
้
ผลิตมันก็บ่ทันเพราะว่าเราบ่มีเครื่องทุ่นแรงเนาะบ่มี
อ่าเราบ่มีเครื่องจักรเครื่องมือเครื่องไม้เครื่องมือ
ค่ะบ่มีเครื่องมือบ่มีเครื่องจักรเพราะว่า
อืม
เรานวดอิหยังทุกอย่างเราก็ใช้ครกเราตำใช้มือเรา
อืม อืม อืม
นวด บัดพออยู่ต่อมาทางรัฐเพิ่นก็ มีโครงการดีดีให้ เออเราอยากได้หยังเพิ่นก็ทาง
อืม
อบจ. ทาง อบต. เพิ่นก็สนับสนุนเป็นเครื่องนวด
เครื่องนวดมาก่อน
เออเราก็เริ่มบ่ใช้บ่ใช้อันนี้แล้วเราเริ่มใช้เครื่องนวดแล้ว
อืม อืม
บ่บ่ใช้มือ
อืม
แต่กี้ สิบ่มีระบบขายแห้งจั่งซี้ มันสิช้า
อืม
ก็คือต้องทอด
อืม
เราเฮ็ดได้แล้วเราก็เก็บไว้เราก็ทอดออก
อ๋อ อืม
ทอดเป็นพวงส่ง ส่งตลาดบ้างส่งร้านค้าบ้างก็ไปขึ้นตามอันนี้มันก็ช้าเนาะ
อืม อืม
เฮ็ดเป็นรูปกลุ่ม
อืม
บัดอยู่ต่อมา มันก็เอิ้นว่าตีตลาดแตกเนาะ
อืม
เออเพิ่นก็เห็นว่าโอ้ขนมอันนี้มาแต่ไสน้อแบบนี้
อืม
มีคนมาเริ่มมีลูกค้ามารับบัดนี้รับเป็นกิโลแห้งไปเลยก็ขยายออกบัดพอเฮามาเฮ็ดมันบ่ทันลูกค้า
อืม อืม
ก็เลยบอกว่าเราอยู่กันในรูปกลุ่มแต่ว่าเอาออกไปผลิตเป็นวิสาหกิจครัวเรือนค่ะผู้ใดเฮ็ดหลายก็ได้หลายครอบครัวใดมันก็เฮ็ดได้หลายอันนี้คนที่เพิ่นเฮ็ดหลายเพิ่นก็ได้หลายเนาะ
อืม อือฮึ อืม
คือคันเฮามาร่วมกลุ่มกันจังซี่ก็เสียเวลาซื่อๆ
อืม
ห่อข้าวห่อน้ำมากินนำกันก็ได้เออผลิตภัณฑ์เฮาก็
อืม
ได้แค่นี้
อืม
มันก็บ่พอขาย
อือฮึ
เพิ่นเฮ็ดอยู่บ้านเพิ่นเพิ่นก็ไปเฮ็ดอาชีพอื่นได้ปั้นขนมนึ่งไว้ไปเคียนงัวเอางัวกินน้ำได้เพิ่นว่า
อืม อืมอืม
เออเฮ็ดแนวอื่นเสริมก็ได้
อืม
เพิ่นก็เลยแยกแต่ว่าเราอยู่กันในรูปกลุ่มเหมือนเดิมกำไรที่เฮาได้นั่นกลุ่มนี้จะให้กี่เปอร์เซ็นต์คนนั้นจะให้กี่เปอร์เซ็นต์เอามาแบ่งให้สมาชิกกลุ่มเฮาจากมีอยู่สิบกว่าคนมันก็มีอยู่สี่สิบสองคนณปัจจุบันอันนั้นก็ยังบ่บ่บ่อันนี้บ่ทันอีก
อืม รูปกลุ่ม อืม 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 อืม
มีโครงการเก้าหนึ่งศูนย์หนึ่งป้ายนั่นค่ะ
อือฮึ อืม
ค่ะเพิ่นเลยบอกว่า กลุ่มใดก็เฮ็ดแต่ปุ๋ยแต่ปุ๋ยเกษตรเพิ่นเลยโทรเอาผู้ใหญ่เข้าไปว่าเราทำข้าวเกรียบได้ไหม
อืม
ก็เลยไปคำนวณเพิ่นบอกว่าโอ้ยเฮ็ดแล้วสิไปขายไสหมู่นำกันว่าเขาเฮ็ดปุ๋ยเฮ็ดง่ายเฮ็ดบ่ต้องยากยุ่งยากอุ้ยเจ้าก็บ่ต้องยากนำข่อยดอกไปวิเคราะห์ไปอันนี้ว่าไอ้เฮาเฮาสิใส่ส่ำใดแบบใด
อืม
เออเราจะใช้ทุนเท่าไหร่เราจะไปซื้ออะไรบ้าง
อืม
เฮาจังสิได้มาจ้างแรงงานในชุมชนนี้
อืม
ได้และเฮ็ดทันอ่าเพราะว่ารัฐบาลเพิ่นไม่เอาต้นทุนไม่เอาค่าแรงมาเป็นต้นทุนเราเนาะ
อืม อืม อืม
อีหยังเพิ่นก็ให้ผู้ใหญ่ไปคำนวณอยู่ประมาณเกือบเดือนเฮ็ดโลดเฮ็ดข้าวเกรียบเฮ็ดจังไดแดดก็บ่มีฝนก็ตกเพิ่นว่าเดือนสิงหา
อืม เออ
อุ้ยเทวดาก็เข้าข้างเดือนสิงหาปีนั้นบ่ค่อยตกโรงงานน้อยๆเนาะไอ้พวกปั้นก็ปั้น
อา พวกปั้นก็ปั้นไปตามนี่แหละตามเครื่องมือ
ค่ะ ค่ะ ปั้นก็ปั้นไปไอ้พวกปอกมันก็ปอกไอ้พวกตากก็ตากได้ผลผลิตห้าตัน
อือฮึ
ค่ะห้าตันเพราะพ่อเพิ่นบอกว่ารัฐบาลไม่เอาค่าแรงมาเป็นต้นทุนเราขายเท่าไหร่ก็ได้เนาะ
อืม
ก็เลยว่ามันไม่ต่ำกว่าต้นทุนอยู่แล้วมันก็มีกำไรอยู่ก็เลยขายโลห้าสิบบาท
อา
ค่ะก็ก็บอกว่าเออทางอันในชุมชนนี่ผู้ใดอยากอันนี้กะ
เอาไป
มาเอาในช่วงนี้ช่วงช่วงรถพุ่มพวงเนี่ยมื้อเช้านี่พวงละ
โอ้นี่จักบาท จักบาทตัวนี้
ค่ะพวงละยี่สิบบาท
อันนี้พวงละยี่สิบ อ้าว
บัดนี้เรื่องเจ้าเพิ่นไปตีแบนค่ะอันนี้คือเพิ่นบ่ให้เพิ่นเพิ่นสิเพิ่นตีแบนไว้แล้วค่ะ
อ๋อเพิ่นสิไปใส่ของเพิ่น
อืม
ค่ะสิไปใส่ของเพิ่
เองนั่น
แล้วแต่เพิ่นไปใส่ของเพิ่นเอง
นเอง
อืม
ขายให้เพิ่นทุกรูปแบบแหละอืม
อืม
แต่ที่นี่ห้างราชภัฏศรีสะเกษสาขามนุษยศาสตร์เนาะ
อืม
ดอกเตอร์เอ็มออนเพิ่นลงพื้นที่บ่อยเพิ่นมาดูแลกลุ่มค่ะเพิ่นก็เลยมาให้พัฒนา
อือฮึ
ทั้งผลิตภัณฑ์ทั้งบรรจุภัณฑ์
ค่ะ
เพิ่นเลยให้เปลี่ยนว่ามันเป็นมันเกตทอง
อืม
ค่ะมาเปลี่ยนเป็นมันเกตทองขายดิบขายดีเฮ็ด
อ๋อค่ะเกตเนาะ
อืม
แทบบ่ทัน
อื
อืม
ม
คันบ่เชื่อก็อย่าลบหลู่เนาะ
อืม
เออเพิ่นสิถามเด้คันซั้นเพิ่นสิเรียนมนุษยศาสตร์มาบ่เนาะ
อืม
ค่ะ
คือบ้านเราเนี่ยมีอัตลักษณ์อย่างไร
อืม
อืม
เออคือก่อนสิเฮาสิมาตั้งมันมีอัตลักษณ์หยังมันมีเอกลักษณ์อิหยัง
อืม
ก็คือคนคนที่พามาอยู่ก็เป็นตาเนาะชื่อว่า
ป้าเกต
ชื่อว่าตาอุ้ยเออ
โอ้
อื
ตาอุ้ยเออ
ม
เพิ่นว่าเพิ่นเพิ่นถึงบอกว่าอุ้ยเพิ่นว่าอุ้ยมันเกตทอง <laughs>
อ๋อ
เพิ่นบอกว่าเนาะและเกตเกตกับบ้านก็ตั้งขึ้น
อืม
ตามต้นตระกูลกาลเกตเนาะพญายอุ้ยกาลเกตค่ะ
โอ้ อืม
ค่ะ
อืมมี story
ค่ะเพิ่นก็เลยบอกว่าให้เอามันเกต
อืม อืม อืม
มันนี่เฮาก็ใส่มันนี่เนาะมันเกตทองทองมันก็สิเป็นฟักทองเนาะเออแล้วก็เลยบอกบรรพบุรุษว่าเออ
อืม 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 อา
ให้ของให้ขายดิบขายดีเออ
อ๋อ
เออหลังจากหันมาไม่มีของค้างสต็อกเลย
ความโดดเด่นของกลุ่มไปบ้านโนนเกตข้าวเกรียบเนี่ยคือความสามัคคีครับ
อืม
หนึ่งเขาก็ล้มลุกคลุกคลานมาตลอด แต่ที่เขาอยู่ได้แล้วก็เห็นความตั้งใจก็เลยเข้ามาสนับสนุน
อืม
ไม่ว่าจะเป็นทางอบตไปอบตมาก็ยังไม่ไม่ไม่พูดถึงว่าก็ยังไม่สมบูรณ์เต็มที่
อืม
แต่นี่หน่วยงานอย่างราชภัฏศรีสะเกษมาก็มาเห็นความตั้งใจก็ก็คือเป็นจุดแข็งของกลุ่มของบ้านโนนเกตผมเห็นมาหลายกลุ่มนะครับทำไปทำมาจากกลุ่มมันจะเป็นมันจะไม่เป็นกลุ่ม
อืม อืม
จะแตกแยกกันแล้วก็โน่นนี่นั่นแล้วก็
ครับ
หายไป
อืม
นะครับรวมกลุ่มกันได้ไม่นานแต่ตอนนี้นี่
ชัดเจน
ถือว่าพอระยะเวลาที่เขารวมกลุ่มกันมานี่นานพอสมควร
ครับ
แล้วก็ยังไม่ล่ม
อืม
แล้วก็จะมีหน่วยงานที่จะมาสนับสนุนอีกเรื่อยๆผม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 คิดอย่างนั้นนะถ้าจะให้บูรณาการร่วมกันระหว่างตำบลก็วัตถุดิบ
อืม
นะครับน่าจะมีกลุ่มที่ผลิตวัตถุดิบแต่ตัวนี้ทำมาจาก
อืม
มันเทศฟักทอง
มันเทศเออมีเราก็น่าจะมีกลุ่มที่ปลูกมันเทศในในบ้านของเราหนึ่งเราจะลดต้นทุนเรื่องเรื่องวัตถุดิบ
อืม อือฮึ
นะครับนี่
อืม
นี่ผมก็อยากให้หน่วยงานหลายๆหน่วยงานที่มีองค์ความรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้มามาช่วยในการสนับสนุนและก็ให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วย
อันนี้ตัวนี้ค่ะเพิ่นสิไปตีแบรนด์เองเพิ่น
อืม ตอนนี้จะไปตีแบรนด์เอง
กะลูกน้อง
พอจอบนหนวดพอมีเครื่องตัดเขามันได้
เครื่องแต่ อบตสนับสนุนละเครื่อง
อืม
ทนทาน <laughs>